แต่บัดนี้เนาะ <laughs> โดยโดยโดย
คนหนองบัวรำภู อำเภออีสังอำเภอกลางบ่
อยู่อำเภอกลาง
แม่น
ฝากความคิดถึงไปหาเพิ่น คิดฮอดเพิ่น
ฝากความคิดถึงไปให้เพิ่นเนาะ
อยากรู้ว่าเพิ่นสุขภาพแข็งแรงอยู่บ่
โดยโดยเนาะ
อยากไปเยี่ยมเพิ่นนำหั้นแหละ ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็อยากไปเยี่ยมไปยามทั้งย่าเนาะ
โดย อยากไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสุขภาพเข้มแข็งอยู่บ่
โดยโดย โดยโดยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุขคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศทั้งสาวไลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลพาเลาะคือเก่าให้พี่น้องเลยเนาะ โดย สาวไลฝากไปเด้อให้พี่น้องเนาะฝากกดติดตามสาวไลเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะโดยสาวไลก็มขอบใจทางชมคลิปสาวไลแต่ต้นถึงจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยมาพบพ้อกับสาวไลมื้อนี้ก็สิได้เนาะพี่น้องเลย เดินทางมาบ้านน้องอ้อมอีกแล้วพี่น้องเนาะ โดยที่มาในวันนี้เนาะก็สิแบบมาถามเกี่ยวเรื่องเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเลย ที่ว่าสาวไร่ได้เว้าไปแบบ ลืมถามบ้านถามเมืองบ้านเกิดของน้องอ้อมมาแหละพี่น้องเนาะ ว่าสาวไร่ลืมถามขอโทษขออภัยอย่างสูงเนาะพี่น้องเลยเนาะ โดยมาเมื่อนี้ทั้งสาวไร่ก็สิได้ ถามจะแจ้งทั้ง แม่น้องอ้อมแบบชัดเจนก่อนพี่น้อง อ้าวขณะน้องอ้อมก็กำลังโจมสอบปูนเนาะ โอ้โจมสอบปูนได้เสยเนาะน้องอ้อม ป้าคนเก่งดีนี่ สบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โอ้คือว่าโจมลงมาสะล่อเองเลย ป้า เธอคือว่าถึงขันเอื้อยังเฮ็ดบ่ได้เลยนี่ เก่ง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  หาหับของน้องเอื้อแน่นี่เจ้ามียังนี่
ไปเด้อ
โดยโดย เอาไม้นิบใส่เอื้อนะลูก เดี๋ยวเรามีของมาให้น้องอ้อมมื้อนี้ นี่อย่างแน่น้องอ้อมเด้ส่งมาละ กระปุกเมี่ยนมาให้ใส่กับข้าวกับน้ำบัดไปกินบัดตัดอ้อย
โดย
อ้อยคือว่าขึ้นยาวเติบเลยเนาะแม่น้องอ้อมเนาะ เอากระปุกมาให้ใส่บัดไปกินข้าวกินน้ำอยู่สวนอ้อย โดย นั่นมันยังอ่ะนะคือมันยังอ่ะนะเจ้าของมันยัง จอง
โดย
เด้จองเอามาให้แม่น้องอ้อมเห็นแม่น้องอ้อมบ่มีจอง
อ้าวมันคือแบบแตกต่างกันเนาะ
นั่นกับใส่สบู่นะลูก เวลาอาบน้ำเอาสบู่ใส่ แนวใส่บ่วง เวลาจะล้างถ้วยล้างบ่วงเจ้าใส่หั่นขี้ฝุ่นมันสั่งบ่เขา ติ๊กอายน้ำฮับแขก ครีมทาผิวกับ อัน แนวบำรุงเส้นผม แม่น
อ๋อ
จัดเต็มเลยบ่น่ะ
จัดเต็มเลยให้น้องอ้อมมื้อนี้ กระซ่า แนวแบบกระซ่าเวลาน้อง
มีกระต่ายใส่ถ้วย
อยากไปอันนี้นะ ซ่านี่แบบเวลาน้องอยากไปตักบาตรตักหยังอยู่ในวัดเขาได้ใส่แบบไปเนาะ แต่ก็มีบ่วงพร้อมนะในกระซ่าฮะ เอาเบิดแล้วบ่เออนั่นแหละมันตกเหียเออเอ้ยเอาบ่วงมาให้โลนึง
<laughs>
แล้วก็มียางหัดผมนำเนาะ เอายางหัดผมมาให้น้องกับคนละเส้น เออ เฮ็ดจังแน่มื้อนี้น้องอ้อม
เอาก่อนพาเช้า
ก็เอวเนาะก็เอวเพื่อนเนาะ
โดย โดย
โอ้ยทั้งแม่เจ้าเฮ็ดอยู่เนาะล่ะ นี่แม่พี่น้องเอ้ยเอามาให้น้องครบสุดเลยมื้อนี้เนาะ มีครบเบิดเลย
อืม
ก็คือว่าของแบบ เอื้อยซื้อมาขายแหน่เนาะก็เอื้อยบ่ได้เอาไปขายแล้วเอื้อยก็มาแจกจ่ายผู้ที่ว่าบ่มี แล้วก็เฮ็ดทุกตนน้องอ้อมเนาะน้องอ้อมเพิ่นก็บ่มีแบบ นี่พ่อพี่น้อง จองน้องอ้อมก็บ่มีจองเนาะ แล้วก็บ่มีบ่วงเนาะล่ะเนาะบ่วงก็มีบ่หลาย
โดย บ่วงมีบ่หลายแต่ถ้วยน่ะมีหลายกว่าบ่วง
ถ้วยมีหลายกว่าบ่วง
โดยเจ้ากึมเพิ่นซื้อมาให้โลหนึ่งถ้วย
โอ้ฮะ โดยเนาะเกิบลองใส่ให้ดมบ่เกิบฮะ เอ้ยมาให้ตัวใหญ่เลยรุ่นนี้
แอ้
พอดีบ่ลูก
โดย
แน่ใช้ได้แล้วบัดนี้เนาะ <laughs> โดย ไปเดี๋ยวไปเบิ่งแม่เจ้าก่อเพื่อนเพิ่งละอันนี้ก็เก็บใส่ถุงยางไม่ได้ลูกเด้อ ให้เราขึ้นเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นซานได้ดังเด้อ
โดย
แล้วแม่แขนนี่ก็แบบได้ซื้อมาแบบใส่แม่แขนขายเสื้อผ้าเนาะตะกี้เนาะ เจ้ก็เลยบ่ได้ใส่แต่ก็เอามาให้น้องอ้อมใส่น้ำ แบ่งปัน เป็นทางน้องอ้อมเพิ่นบ่มีก็รู้ตนเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ แล้วก็เอามาให้น้องอ้อม แบบมัน น้ำจิตน้ำใจจากสไลด์เล็กๆน้อยๆใช่ไหมพี่น้องเลย โดยสบายดีน้องอ้อมเด้อแม่น้องอ้อมเด้อ
สบายดี
โดยโอ้เห็นยังนี่
ก็แอวเฮือน
ก็แอวเฮือน
โดย
โดยเนาะ
สิได้เทคานแล้วก็สิได้เอาดินเข้ามันเต็ม
เอาน้ำไม่ใส่สามาใส่บัดนี้
ยังบ่มีแล้วยังบ่มีรถแก่อยู่
ยังอยู่แบบอันนี้กับแบบไปตักน้ำไม่ใส่สามาก่อปูนี่
โดย ขอสร้างพ่อเฒ่าเพิ่นสร้างตัวเองยังบ่มีผู้มาแปลงให้
คือว่าขอน้ำเทียงประตูใกล้เนาะ
แม่น
โดย
เพิ่นแปลงวานนี้ของเพิ่นก็เพคือกัน ลูกเขยเพิ่นออกมาแปลงให้
เพิ่นแปลงเองเพิ่นบ่
แม่น
โดย
อันนี้ถ้า สร้างเพิ่นมายังบ่เห็นมาอยู่
โดยเนาะ ใช่สะน้องอ้ำน้องออนไปทางไหนเลย
อู้เล่นอยู่พู้นล่ะพู้
เดินอยู่พุ่นบ่
แม่น
เพิ่นเช้ามื้อให้เพิ่นอยู่น้ำให้
เพิ่นซะเมื่อย
เช้าเมื่อยโยมน้ำให้แม่เมื่อกี้นี่
เพิ่นเมื่อยเนาะอยู่น้องก๊อกเนาะ
โดยโยมแต่เช้าๆพู้
โดยโดย
ของสร้างสองคนเด้มื้อนี้ผู้หนึ่งก็ก่อห้องน้ำ น้ำมันสิบ่ทันได้บัด <laughs> ตื่นแต่เช้าๆลุกมาโยมเช้าเอ้ยน้องซะเพิ่น
โอ้คือ แบบออกแรงงานแต่เลิกพุ่นนะเนาะน้องอ้อมเนาะ
แม่น
โดย
โอ้น้องอ้อมออกแรงงานแต่เลิกก็ดีนี่
คันบ่โยมแต่เช้าบัดสร้างเฮ็ดเวียกพร้อมกันสองคนบัดนี้หนึ่งก่อทั้งพุ่นผู้หนึ่งก่อทั้งพี่
อยู่เต็มซองทางดำไว้แล้วก็
โดยโดย
อยู่มาทางแม่พ่อมานี่
โดย เนาะก็ที่มาในมื้อนี้เนาะแม่น้องอ้อมเนาะก็คือว่ามี FC คอมเมนต์มาหลายเนาะเกี่ยวกับเรื่องน้องอ้อมกับพ่อเพิ่นเนาะ
โดย
โดยว่าทั้งญาติพี่น้องทั้งพ่อน้องอ้อมอะนะ
โดยโดย
แบบเพิ่นอยากรู้ว่า แม่ย่าน้องอ้อมกับพ่อปู่เพิ่นเนาะ
โดย
เป็นคนไทยน่ะแบบว่า จังหวัดหยังอำเภอหยังหั้นนะ
พ่อเพิ่นนั่นเป็นคนลาวแต่ได้จากกันตั้งแต่ลูกเพิ่นยังน้อยๆแบบว่า ผัวเพิ่นได้อันพ่อเพิ่นนั่นพ่อปู่น่ะเอาเมียใหม่เอาเป็นคนลาวบัดนี้แล้วแม่ย่าเพิ่นเป็นคนไทยแล้วเอาผัวใหม่เป็นคนไทยอีกบัดนี้นะ
ตอนครั้งแรกน่ะผัวเพิ่นน่ะเป็นคนลาวบ่
แม่นเป็นคนลาว
แล้วพ่อน้องอ้อมนี่ได้ซะ
ได้สัญชาติไทยพร้อมลาวพร้อมนะ
อ๋อแบบว่าทั้งสองฝั่งเลย
ได้ แม่น พ่อเพิ่นน่ะได้ทั้งไทยทั้งลาว
ก็คือว่า ครั้งแรกก็คือว่าแม่ของพ่อน้องอ้อมนี่เอาผัวคนลาวเนาะ
แม่นเอาผัวคนลาวแล้วได้พ่อน้องอ้อมนี้
แล้วก็คือว่า
แล้วปะกันบัดนี้
เลิกไปกับปะกัน
ปะกัน แล้วเพิ่นก็สู่คนสู่มีครอบครัวนะ แล้วเพิ่นก็เอาผัวใหม่เอาคนไทยอุดร
โดย เอาผัวใหม่นี่เป็นคนไทยอุดร
แม่ย่า แม่น
อืมโดย
ชื่อว่าหยังชื่อจ้อยบ่ชื่อสมพรชื่อพ่อปู่ค่ะ
มีนามสกุลบ่
ผัว นามสกุลแก้วบุลา
อืม
พ่อปู่ใหม่เพิ่นน่ะ
ผู้ใหม่บ่
แม่นนะ
ผู้แบบ
ย่าเพิ่นน่ะ
นั่นได้ซะ
ย่าเพิ่นน่ะชื่ออ้อยระยะ
ห้อยระยะ
ระยะ
นามสกุล
ระยะละนามสกุลอ้อยนางอ้อยระยะเขาเอิ้น
อ๋อก็นามสกุลเพิ่นชื่อระยะ
ระยะแม่น
อืมชื่อเพิ่นชื่อแม่อ้อย
แม่อ้อย เขาเอิ้นเล่นหั่น
อืม
แม่น้อยเขาเอิ้น
แม่น้อย
แม่น้อย
อืมแม่น้อยนามสกุลชยะ
นามสกุลระยะ
ระยะ
นามสกุลเพิ่นระยะคนหนองบัวลำภู
เลย
อำเภออีช่างอำเภอกลางบ่
อยู่อำเภอกลาง
แม่นอยู่อำเภอกลาง
ชัยภูมิอำเภอกลางเนาะ
หนองบัวลำภูหนองบัวลำภูใกล้อุดรนั่นแหละหนองบัวลำภู
หนองบัวลำภู ใกล้อุดร อำเภอกลางเนาะ
อำเภอกลาง
โดย
จักเพิ่นสิมีชีวิตอยู่บ่หรือแนวใดคันว่าเพิ่น ย้านเพิ่นเสียแล้วแหละแต่โดนแล้วเพิ่นก็โซเนาะตั้งแต่แม่น้องอ้อมมาตั้ง10 กว่าปีแล้วเพิ่นก็บ่ได้ค่อยอยู่ดีนะแบบโซอ่อนๆแอดๆ
ก็ตอนที่ว่าน้องอ้อมยังอยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็แบบปู่ย่าก็ป่วยบ่
ย่าน่ะป่วยปู่น่ะบ่เป็นหยังปู่แข็งแรงอยู่
โดยโดยโดย
ปู่เพิ่น
ก็คือว่าพ่อน้องอ้อมนี่ครึ่งไทยครึ่งลาว
แม่น
โอ้โดย
เพิ่นได้สองสัญชาติเด้
เกิดสองชาติเนาะ
แม่น
ชาติลาวในชาติไทยแน่
แม่น เพิ่น
แต่ว่าน้องอ้อมกับน้องออนนี่แบบคนไทยแท้แม่นบ่
แม่น
ใบกำเนิดเพิ่นได้ซะ
ใบกำเนิดเพิ่นน่ะย่าเพิ่นถือไว้ให้ใบแจ้งเกิดอยู่ไทยนะน้องอ้อมกับน้องอ้ำนะของน้องได้
บ่ได้ถือมานำติ
บ่ได้ถือมานำแล้วของ บ่สิได้กลับไปอีกว่าเพิ่นพาเด็กน้อยมาแล้วเพิ่นบ่สิกลับไปอยู่พุ่นอีกบัดนี้ แบบจักแนวใดแล้วแม่ก็โซก็เลยบ่ได้ไปเลยก็แล้วเลย บ่ได้ไปอีกบัดนี้
ก็คือว่าบ่ได้ไปเลยบัดนี้เนาะ
บ่ได้ไปก็เลยติดต่อหาย่าก็บ่ได้โทรศัพท์ก็เพนะก็มันน่ะเบอร์เพิ่นก็เหี่ยแต่เก่านั่นก็ติดต่อเพิ่นได้อยู่
แล้วคือสมมุติว่าเพิ่นเห็นในออกในนี่เนาะ คือเห็นในคลิปในหยังสมมุติว่าเพิ่นยังเห็น เพิ่นคือสิจื้อพ่อแม่น้องอ้อมอยู่เนาะถ้าแบบว่าเพิ่นมีชีวิตอยู่เนาะ
แม่น
โดยมีหยังสิบอกเพิ่นนำบ่
ก็อยากฝากบอกว่าอันท้าวต้อมที่เป็นลูกชายเพิ่นนั่นถูกคุกนะอยากให้เพิ่นว่าคันได้ยินข่าวก็อยากให้เพิ่นส่งเงินสำคัญมาให้แหน่พอได้ให้เพิ่นใช้นะอยู่ในคุกนะเพิ่นก็
โดย พอว่าได้ส่งให้เพิ่นใช้เพิ่นจ่ายเนาะ
แม่นแม่น
โดยโดย
ถ้าเพิ่นยังอยู่ว่าถ้าเพิ่นบ่ยังอยู่แล้วก็แล้วไป
อืมโดยโดยโดย
ของเพิ่น ก็ห่วงเพิ่นคือกันเพิ่นโซ่แล้วเพิ่นก็บ่มีหม้องไปดอกหญ้าเพิ่นก็อาศัยกินแบบหากินนำงานก่อสร้างอะนะ
โดยโดย
ปู่ย่านะเพิ่นก็บ่มีเรือนมีซานดอก
ก็คือว่าบ้านเมืองเพิ่นนี่ก็คือว่า
ยากจนคือกัน
คนกลางเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นก็หากินอยู่กรุงเทพ
คือว่าพ่อน้องอ้อมนี่ก็แบบเป็นสองชาติ
แม่น
คนไทยแน่คนลาวแน่เนาะผสมกันเนาะ
อืม แม่น
โดยโดยโดย
ก็อยากให้ถ้าว่าอ้ายเพิ่นเห็นก็อยากให้อ้ายเพิ่นน่ะติดต่อมาแหน่
มีอันเบอร์ติดต่อบ่แหละ
ก็บ่มีหั้นแหละ
บ่มีบ่ก็
เพิ่น
ติดต่อมาทางสาวไร่ก็ได้เนาะ
โดย
โดย โดยเนาะก็คือว่า คำแบบทั้งลุงเพิ่นเห็นเนาะก็คืออ้าย
อ้ายของพ่อน้องอ้อมนี่แหละ
อ้ายของพ่อน้องอ้อมนี่เนาะ
แม่น
ถ้าเพิ่นเห็นก็อยากให้เพิ่นติดต่อมาเนาะพ่อแม่น้องอ้อมเนาะ
โดย โดย
อยากให้ฝากเงินฝากหยังมาไว้ให้ทั้งน้องชายเพิ่นใช้เนาะ
แม่น
ว่าตอนนี้น้องชายเพิ่นก็กำลังลำบากเนาะ
ลำบากแล้วติดคุก
โดยโดย
เพิ่นก็บ่มีเงินใช้อาศัยอันแม่น้องอ้อมกับน้องอ้อมหาเงินก็บ่ทุกบ่ทันเนาะ สิส่งให้กินก็ได้
โดยโดย หากแต่อ้ายเพิ่นนี่อ้ายเพิ่นก็เป็นคนไทยแท้ๆเลยบ่
แม่นไทยแท้หมดทั้งอ้ายทั้งน้องมันมีอ้ายแล้วก็มีพี่น้องอยู่สามคนนะเขาค่ะ
อืม โดยโดย คือว่าญาติพี่น้องแบบเป็นคนไทยเบิดเลยเนาะ
แม่น แม่นก็มีลุงของพ่อน้องอ้อมแน่แล้วก็
โดยโดย
น้าบ่าวของพ่อน้องอ้อมแน่ก็สิรู้จักอยู่ดอก เพิ่นก็ได้
แล้วบ่าวเพิ่นชื่อหยังซะ
ชื่อต๊อกน้าบ่าวเพิ่นนั่นแล้วก็ลูก
มีนามสกุลบ่
ต๊อกระยะแล้วก็มี
ตอกระยะ
ลุงเมียน
ก็คือว่านามสกุลนี่เอาล่ามแม่เบิดเลยบ่
ลุงเมียนปู่ แม่น
อืม
ลุงเมียนปู่เซียนก็รู้จักอยู่ถ้าเพิ่นเห็นก็ ให้เพิ่นติดต่อมานำแน่
โดยโดย
ยันเพิ่นมีต้นลานเพิ่นอยากให้รู้ว่า
อย่าว่าเพิ่นแบบเห็นลูกเห็นหลานเห็นคือน้องอ้อมนี่เนาะ
แม่น
อย่าเพิ่นอยากคุยหรือว่าอยากช่วยเหลืออิหยังเข้ามาเนาะ
แม่น
โดยโดย ยังไงเพิ่นติดต่อเข้ามา
โดย ปู่กับปู่เมียนปู่เซียนฮู้จักอยู่พวกนี้ข้อยเคยไปอยู่นำเพิ่นอยู่
โดยโดย
เคยมาอันไปเฮ็ดงานนำเพิ่นแบบ
คือว่ารู้จักกันเบิดเนาะ
แม่น
แบบนามสกุลนี่อันเดียวกันเบิดเลย
นามสกุลระยะหมด
เอานามแม่เนาะ
โดย
โดยโดย
เพิ่นก็มีสามพี่น้องเท่านั้นแหละเพิ่นก็ได้
สามคนเนาะพี่น้องเพิ่นเนาะ
สามคนมีหญิงผู้เดียวเพิ่น
โดยโดย
เหลือผู้ชายหมด จักย่านี่ยันเพิ่นบ่มีชีวิตอยู่แล้วเพิ่นนั่น มาก็เพิ่นก็เฒ่าแล้วตอน
เพราะว่าตอนนั้นอายุเพิ่นจักปีซะตอนนี้
เพิ่นก็บ่ได้เฒ่าปานใดแล้วแต่หากเพิ่นโซแบบคนบ่ค่อยแข็งแรงหั้นน่ะ
อืมโดยโดย
อาศัยกินแต่นำผัวหาเงินให้กินแล้วก็ได้
แล้วก็ร่างกายอ่อนแอแน่เนาะ
แม่นร่างกายเราอ่อนแอเราก็เป็นโรคเป็นไข้หลาย
โดยโดย
ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ก็ให้เพิ่นติดต่อมาหาแหน่อยากอันให้รู้ว่าลูกชายเพิ่นน่ะถูกจับ
จับยังให้ผากเงินมาพอได้ใช้ได้จ่ายเนาะ
แม่นพอได้ใช้ให้เพิ่นซื้ออยู่ซื้อกินอยู่ในคุกนั่นแหละ
โดยโดย
เพิ่นลำบาก
คือว่า สมมุติว่ามีเงินจ่ายเงินกินอยู่คุกก็ลำบากก็อีกส่ำหนึ่งเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
โดยโดย แต่ตอนนี้ก็ทั้งพ่อน้องอ้อมเพิ่นก็ ลำบากตอนนี้ก็คำแบบญาติพี่น้องเห็นหรือว่า พี่น้องอยู่ฝั่งไทยนั่นแหละเนาะ
โดย
โดยโดย โดยเนาะคือว่าแบบผากมาบ่หลายก็คำถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ไทยออกนำเนาะแม่น้องอ้อมเนาะ
โดยแม่นนั่นแหละ
เพราะว่าอยากให้เพิ่นออกมาแต่คุกก็มาแบบมาช่วยเหลือแม่น้องอ้อมเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังไปนำอีกเนาะ
แม่นมาซอยน้องอ้อมนี่แหละมาเลี้ยงลูกซอยกันนี่แหละ
เลี้ยงลูกผู้เดียวก็เมื่อยได้เนาะ
โอ้ยลำบากอีหลีรอเลี้ยงลูกคนเดียวสาวไลไผบ่ถูกบ่เจอบ่ฮู้น้ำตาจนแบบถ้าลูกเฮากินบ่อิ่มนะน้ำตาอยากไหลโดดใด
แม่นแม่นแม่น
แม่นนั่นล่ะ
ก็คือว่า คันสิกินหยังก็ต้องลูกกินอิ่มก่อนแม่สิกินนำหลังแม่นบ่
แม่น แม่บ่ได้กินก็อย่าขอให้ลูกได้กิน
โดยโดยโดย
ลำบากที่สุดเลี้ยงลูกคนเดียวสี่คนเนาะเดี๋ยวคิดเบิ่งไหม
โดย
ข้าวโลนึงได้กินสองมื้อ
โดย
ตอนพวก FC บ่ทันได้เห็นน่ะโอ้ยลำบากอีหลี
ราคา FC เห็นนี่ก็คือว่า
ก็ไคแน่ไคแน่ขึ้นมา
ใครแน่น้อยหนึงเนาะ โดยโดยโดย แต่ก็มีอย่างหนึ่งเนาะที่ว่าถ้า FC เห็นทั้งน้องอ้อมหรือว่าครอบครัวแม่น้องอ้อมนี่เนาะ
โดย
ก็อยากให้เพิ่นติดต่อมาแบบผูกพันเนาะค่ะทั้งแม่น้องอ้อมก็บ่ได้ปะได้ถิ่มเพิ่นเนาะ
โดย แม่นบ่ได้ปะได้ถิ้ม
โดยก็คือว่าทั้งแม่น้องอ้อมก็บ่มีโทรศัพท์ตอนนี้เนาะ
แม่น
ก็อยากให้ติดต่อมาก็ติดต่อทางช่อง YouTube คนใดก็ได้เนาะแม่น้องอ้อมเนาะ
โดยโดย
โดยโดยเพราะว่าแต่ละช่องมันก็
ติดต่อกับช่องน้อยช่องใหญ่ก็ได้บ่ได้
โดยแม่นแม่น
ว่าดอก
ติดต่อมาทางช่องอย่างที่ได้ก็หรือว่า บ่าวเตียงเนาะ
โดย
บ่าวเตียงทองเพิ่นเป็นช่องใหญ่บางที่อาจจะแบบ
ช่องใหญ่
เห็นไกลเนาะ
โดย
ติดต่อมาทางบ่าวเตียงเพิ่นก็ได้ เพราะว่าถ้าอยากติดต่อหาแม่น้องอ้อมหรือว่าอยากคุยกับทางครอบครัวแม่น้องอ้อมเนาะ ถ้าเพิ่นอยากฝากเงินมาช่วยเหลือทางน้องชายเพิ่น
โดย
เนาะ ก็อยากให้ช่วยเหลืออยู่เพราะว่าทางตอนนี้ก็ ทางพ่อน้องอ้อมก็ลำบากก็คืออยู่ในคุกตอนนี้
แม่น
อยากให้เพิ่นออกมา ดูแลครอบครัวคือเก่าเนาะแม่น้องอ้อมเนาะ
โดย
โดย FC ก็ข้องใจอยากรู้บ้านเกิดเมืองเกิดนั่นแหละพ่อแม่
อืม
น้องอ้อมนะ
อืม
พ่อน้องอ้อมย่าน้องอ้อมนะ
อืม เพิ่นคนหนองบัวลำภูย่าหั้น
คนหนองบัวลำภูเนาะ
อืม
โดยอำเภอกลางเนาะ
อำเภอกลาง
โดยอำเภอกลางเมืองหนองบัวลำภูก็คือว่าแบบคือน้องอ้อมใหญ่ขึ้นมาเพิ่นว่าถ้าอยากไปหาเงินก็แบบไปแบบสำบายแบบบ่มีอิหยังขัดข้อง
อืม โดย
ถ้าน้องอ้อมเป็นคนไทยแบบกำเนิดอยู่ไทยเนาะ
แม่นกำเนิดอยู่ไทยสองเอื้อน้องน้องอ้ำกับน้องอ้อม แต่สองเอื้อน้องน่ะเกิดอยู่ลาวน้องออนกับท้าวกวาง
อืม คือว่าน้อง อ้ำน้องอ้อมเกิดอยู่ไทยเลยเนาะ
แม่น
มีใบเกิดเรียบร้อย
มีไปเกิด
อืมโดย
เอาไว้นำย่าเพิ่น ปะไว้ให้ย่าเพิ่นถือให้ตัวเองหั้นบ่ได้ถือ
โดย บัดมาแล้วก็บ่ได้ถือมา
บ่ได้ถือมาเลยบัดตอนมา
อืมโดยเนาะ
เพราะว่าสิกลับไปอีกเด้
ก็มาเยี่ยมมายามก็คิดว่าสิได้ไปอีกเนาะ
แม่น
แล้วเฮ็ดได้จั่งบ่ไปบัดนี้
ย่าแม่โซพ่อโซแล้วก็เลยบ่ได้ไปเลยเพิ่นโซเพิ่นแบบ
โอ้โด
ป่วยแล้วก็อยู่เพิ่นเสียชีวิตแล้วก็บ่ได้ไปเลยนะ
ย ก็คือว่ามาครั้งแรกก็คือว่ามาเยี่ยมพ่อแม่เนาะ
แม่น แม่น
เยี่ยมพ่อแม่แล้วว่าสิไปอีกบัดแม่บัดมาล้มป่วยเนาะ
ล้มป่วยโซก็
ก็ได้อยู่ดูแลเพิ่น โดย
เลยบ่ได้ไปเลยเลยตัดสินใจพากันอยู่ลาวเลยบัดนี้
เนาะ อยู่ลาวเลยแล้วก็
ทีแรกก็ว่าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไทยนำกันพู้นแหละว่ะ
คำว่าไป
ปู่
สมมุติว่าพ่อแม่น้อง แม่ตู้เนาะคำว่านั่นกับทางเจ้าน้องอ้อมเอิ้นแม่ตู้เนาะ
เด้อ แม่ตู้
ถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่กับพู้นละ
ได้ไปพุ่นแล้ว
ได้ไปอยู่ไทยนำกันกับย่าพู้นแหล้วเนาะ
แม่น
โดย
ของย่าเพิ่นก็ แบบอิหยังล่ะเพิ่นก็บ่มี ผู้เบิ่งผู้แยงนะลูกเพิ่นใหญ่มาแล้วมีแต่แบบแจกไผแจกมันแตกไผแตกมันไปหากินแบบ ครอบครัวไผครอบครัวมันหั้นน่ะ
อืมโดยก็คืออ้ายเพิ่นนี่เนาะอ้ายพ่อน้องอ้อมนี่มีครอบมีครัวแล้วบ่
ตอนนั้นมีแต่บ่ฮู้ว่าตอนนี้เพิ่นหย่าแล้วบ่แนวใดบ่จักก็บ่ได้ติดต่อหากันเลยนะถ้าคุมื้อแต่เก่าน่ะมีเพิ่นก็มีลูกชายผู้หนึ่งเพิ่นก็ได้ลูกคนหนึ่ง
โดยก็คือว่า จากกันมาเฮิงเลยเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้ติดต่อกันน่ะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดตอนนี้เนาะ
โดย โดย
ตอนนี้ทางครอบครัวน้องอ้อมก็ลำบากคือกัน
ลำบาก
โดย
ลำบาก
ลำบากทั้งพ่อแน่เนาะจักจั่งใดสิหาเงินส่งให้ทั้งพ่อ
แม่น ลำบากหั้นแหล้วเลี้ยงลูกผู้เดียวแถมมันส่งเงินให้ผัวใช้ส่งข้าวให้ผัวกินอีก
แม่นๆ
บ่ได้กินก็เทื่อก็โดนๆได้ส่งแบบหาเท่าหามีพู้นแหละ เดือนหนึ่งสองเทื่อพากจั่งซี้นะ
อืม แล้วตกลงนี่
ก็
คำว่าพ่อน้องอ้อมเป็นแบบคนไทยแหน่คนลาวแหน่สองชาติเกิดไปซี้เนี่ย มันบ่แบบ อิหยังเพิ่นบ่จับบ่ผูกบ่สมมุติว่าไปพุ่นนะ
บ่
บ่เฮ็ดเนาะ
เพิ่นก็มีคือกัน เอาได้สองสามชาติบ่เป็นหยังไปพุ่นก็ได้มาพี่ก็ได้
บ่ อ๋อหากแต่ว่ามาพี่น่ะเพิ่นก็ฮู้อยู่ว่าพ่อน้องอ้อมนี่เป็นคนไทยแน่คนลาวแน่บ่
แม่น รู้
หากแต่เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่
ก็คือว่าอยู่แบบสำบายเนาะ
สำบาย
โดย หากแต่น้องอ้อมนี่เป็นคนไทยแท้หากแต่ได้มาอยู่ฝั่งลาวเฮิงแล้วก็
แม่น
บ่มีปัญหาอีกเนาะ
แม่นก็ได้ขึ้นสำมะโนโตเลขนำแม่หมดแล้วเด้
ขึ้นสำมะโนแล้วบัดนี้
แม่น
ขึ้นสำมะโนอยู่ฝั่งลาวแล้ว
แม่น
อ๋อโดย
ขึ้นสำมะโนหมดสองแล้วสองเอ้ยน้องเพิ่น
หากแต่ว่าถ้าไปไทยก็แบบ ถ้าไปไทยก็ต้องเอาใบแจ้งเกิดอยู่นำย่ามาแจ้งอีกที่หนึ่งจังฮู้ว่าเป็นคนไทยอีกเนาะ
แม่น แม่น
โดย โอเคเนาะพ่อแม่น้องเนาะก็ให้แม่น้องอ้อมเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาก่อนเนาะก็คุยกันแบบเข้าใจชัดแจ้งได้บัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็คือว่าทั้งพ่อน้องอ้อมก็เป็นคนไทยแบบสองชาติเกิดเนาะ
โดย
โดยสองชาติเกิดคือลาวแน่ไทยแน่หากแต่ทั้งน้องอ้อมกับน้อง อ้ำนี่ก็เป็นคนไทยแท้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยก็คือว่าสิเฮ็ดให้แล้วเลยบ่นี่
โดย สิก่อให้แล้วเริ่มมื้ออื่นจะได้ไล่เทคาน
โดย ป้าสั่งหน้าฮัสแล้วขอตัวมือแล้วเสร็จแล้วแม่น้องอ้อมเด้อ
โดย
โดย
สบายดี
สำบายด
โดี ย
โดยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้สาวไล่ก็มาถามทั้งครอบครัวแม่น้องอ้อมแล้วเนาะก็คือทั้งปู่ย่าน้องอ้อมนี่ก็คือว่า
ผู้อำเภอกลาง
บ้านหัวลำพูอำเภอกลางเพื่อพี่น้องเลยเนาะทั้งปู่ย่าน้องอ้อมเนาะ โดยแต่ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าทั้งปู่ย่าน้องอ้อมนี่เพิ่นมีชีวิตอยู่หรือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ทั้งแม่น้องอ้อมเพิ่นก็ยังบ่ฮู้บ่ได้ติดต่อกันมาเลยเพิ่นน่ะเนาะเพิ่นอยู่อำเภอกลางเพื่อพี่น้องเนาะ ทั้งบ้านย่าน้องอ้อม โดยตอนนี้ก็ทั้งน้องๆเพิ่นก็จักเฮ็ดหยังอยู่แซวแซวอยู่เพิ่นน่ะเนาะ เฮ็ดหยังนางน่ะ โดย เนาะก็สินั่นก็เดี๋ยวเอื้อยก็สิได้ขอตัวเมื่อแล้วนางเด้อ ให้เจ้าซอยเวียกซอยงานทั้งพ่อทั้งแม่เจ้าเนาะ โดยหากแต่ปู่ย่าสมมุติว่าปู่ย่าเจ้ามีชีวิตอยู่ตอนนี้เจ้าอยากฝากบอกหยังแน่น้องอ้อม
ฝากความคิดถึงไปหาเพิ่นคิดฮอดเพิ่นอยากรู้ว่าเพิ่นสุขภาพแข็งแรงอยู่บ่
ฝากความคิดถึงไปให้เพิ่นเนาะ โดยเนาะ
อยากไปเยี่ยมเพิ่นนำหั้นแหละถ้าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
ถ้าเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็อยากไปเยี่ยมไปยามทั้งย่าเนาะ
โดยอยากไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสุขภาพเข้มแข็งอยู่บ่
โดย เนาะ โดยไปนะเอ้ยกับเมื่อใส่แล้วนางเด้อให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อล่ะเด้อ
โดยขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อสาวไลที่เอาเครื่องมาให้น้องก็ขอให้อยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยเด้อเดินทางปลอดภัยสาธุ
โดยสาธุเนาะไปสั่งนางเอ้ยขอตัวกลับแล้วใส่แล้วล่ะเด้อเพราะว่ามื้อนี้เอ้ยก็มาผู้เดียวแน่เนาะก็สิพาเมื่อพามาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โดยก็คือว่าเอาเครื่องเอาของมาให้ทั้งน้องอ้อมนี่แหละเนาะมีจองมีหยังแหละเนาะ
เอายัง
โดยไปขอตัวเด้อล่ะสบายดีเด้อเบิดทุกคนเนาะโดยเนาะมาทางนี้ก็คือว่าทั้ง
สบายดี
เอื้อจอยกับอ้ายเอเพิ่นกำลังเฮ็ดก่อห้องน้ำให้น้องอ้อมเนาะพี่น้องเอ้ย สบายดีอ้ายจอยอ้ายเอเด้อ
สบายดี
โดยป้าก่อแล้วเนาะแม่นเนาะ
สบายดี
โดย หาก่อเช้านี่บ่
โดย
โอ้ไวเด้นี่ก่อเช้านี่ก็คือว่าครึ่งเลยนี่ ครึ่งคานเลยเนาะ สิได้เทคานบ่บัดนี้
บ่ได้เทแล้วก็ขึ้นเลย
ก่อขึ้นเลยแบบบ่ได้มีคานบ่ โอ้ เพราะว่ามันก็ห้องจอบแน่เนาะ
โดย
ห้องจอบเฮาก็บ่ได้เทคานแบบก่อขึ้นไปเลย
ยังสิโบกอยู่
โอ้ก็คือว่ายังสิโบกอยู่เลยก็เลยบ่ได้เทคานเนาะ
โบกจะแน่นแล้วที
ประมาณ2 เมตรนี่เนาะ ห้องหนึงนี่บ่
เมตร50
น่าสิบ่
ตอนนี้2 เมตร
อันทางเจ้าก่อประมาณ2 เมตร
โดย
ตัวนี้ห้อมกว่าเนาะทางขึ้นนี่เนาะ
แม่นละ
โดย
ตอนนี้ก็นำได้ห้องน้ำงามนะ
คะแนนมาซ้ำนี่ก็โอเคเลยเนาะ พอใส่ได้นี่ค่ะ เฮ็ดดูลาลายก็บ่มีเงินมีคำเลยเฮ้ย <laughs> เนาะ
แม่นเพิ่นซอยมาซ้ำนี้ก็บุญหัวหลาย
โดยแม่นแม่นแม่นเนาะ ไปจากนั้นสิขอตัวเมื่อแล้วซะเด้อ
เจ้า
โดยสบายดีเด้อ
สบายดีขอให้โชคดีเด้อสำหรับ
โดย โดยเนาะ
ทางปลอดภัยเด้อ
โดย
เงินทานได้
<laughs> โดยเนาะแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าทางเฮือนน้องอ้อมก็ก่อห้องน้ำแล้วก็ ทางไอ้เอกอุ้ยจอยกำลังดำเนินก่อห้องน้ำอยู่เนาะแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ทางแม่น้องอ้อมนี่ก็ก่อคานเฮือนเนาะ โดย แม่น้องอ้อมเพิ่นก็เฮ็ดไปผู้เดียวก่อนเพิ่นน่ะโดยทั้งนี้ก็แม่น้องอ้อมเพิ่นก็ก่อไปเรื่อยๆเนาะแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อยไปค่อยมา ตามเพิ่นผู้เดียวแหละเนาะเพิ่นสิเฮ็ดไวหลายก็บ่ได้เนาะผู้เดียวเฮ็ด เนาะโดย พาตอนนี้สไลด์ก็แทรกกับตัวเมื่อแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยสไลด์ขอมขอบใจที่รับชมคลิปสไลด์แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยสไลด์ก็กล่าวคำว่าสบายดี